มาทำกุยช่ายกระทะอร่อยๆทานกันนะคะ จะชอบแบบนุ่มๆหรือแบบกรอบๆก็สามารถเลือกได้พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด รายละเอียดของส่วนผสมน้ำจิ้มแล้วก็แป้งกุยช่ายอยู่ท้ายคลิปเลยค่ะสำหรับสูตรนี้จะใช้ใบกุยช่ายที่ สามร้อย กรัมล้างให้สะอาดจากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนที่เป็นโคนสีขาวๆนี้ตัดออกนะคะ เพราะว่าส่วนนี้จะแข็งไม่อร่อยค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็มาปรุงเครื่องกันต่อค่ะ ก็จะมีน้ำตาลทราย ผงปรุงรส พริกไทยป่น เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาใส่เพื่อลดการเหม็นเขียวของใบกุยช่าย แล้วก็ทำให้ใบกุยช่ายมีสีเขียวสด ตามด้วยผงชูรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช กระเทียมเจียว จากนั้นก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันออกแรงขยำนิดนึงนะคะ เพื่อให้ใบกุยช่ายนุ่ม ขั้นตอนนี้ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง ระหว่างที่รอเราก็จะมาเตรียมทำน้ำจิ้มกุยช่ายกันต่อ ก็จะมีน้ำสะอาด น้ำส้มสายชู น้ำตาลทราย เกลือแกง ซีอิ๊วดำหวาน จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายหมด เสร็จแล้วก็เปิดไฟกลางรอให้เดือด พอเดือดประมาณ สามถึงสี่ นาทีก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นสนิทก่อนค่ะ เสร็จแล้วเตรียมผสมแป้งกุยช่ายกันต่อ แป้งข้าวเจ้า เจ็ดสิบ กรัม แป้งมันสำปะหลัง หนึ่งร้อย กรัม น้ำสะอาด สี่ร้อยมิลลิลิตร หรือ สี่ร้อย กรัม คนแป้งทั้งสองอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็ทยอยเติมน้ำลงไป เติมไปคนไปแบบนี้นะคะ พอผสมแป้งเสร็จแล้วก็ตักแป้งออกใส่ถ้วยหรือว่าใส่แก้วต่างหาก หนึ่งกระบวยก็เท่ากับหนึ่งกระทะนะคะ แล้วตักใบกุยช่ายลงไปหนึ่งช้อนแกงพูนๆ แล้วคนให้เข้ากัน สำหรับหนึ่งแก้วหรือหนึ่งถ้วยแบบนี้จะได้หนึ่งกระทะ หรือความหนาหรือความบางของแป้งก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จากนั้นนำกระทะขึ้นตั้งไฟเติมน้ำมันลงไปประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำกุยช่ายลงไปทอดได้เลย แล้วปล่อยไว้แบบนั้นจนกว่าแป้งจะเซ็ตตัว ถ้าหากเราคนไปด้วยแป้งก็จะติดไม้พายหรือติดช้อน พอแป้งเซ็ตตัวดีแล้วถ้าหากท่านไหนชอบนุ่มๆก็สามารถม้วนได้เลยค่ะ หรือถ้าหากชอบแบบกรอบๆก็สามารถทอดต่อจนกว่าแป้งจะกรอบ ถ้าชอบแบบแป้งกรอบๆก็ทอดด้วยไฟกลางค่อนมาทางอ่อน ให้แป้งมีเวลากรอบนิดนึง พอได้อย่างที่เราต้องการแล้วก็มาม้วน เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทำง่ายมากๆเลยนะคะ และน้ำจิ้มกุยช่ายของเราก็เย็นสนิทดีแล้ว สามารถนำพริกลงไปผสมได้เลย ถ้าหากน้ำจิ้มยังไม่เย็นสนิทอย่าเพิ่งนำพริกลงไปผสมนะคะ เพราะว่าจะทำให้พริกมีกลิ่นเหม็นเขียว และวิธีทานจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆ หรือจะจุ่มลงไปในน้ำจิ้มทั้งม้วนเลยก็ได้ค่ะ เท่านี้เราก็จะได้กุยช่ายทอดรสชาติอร่อยๆกรอบๆ ไม่ต้องนึ่งแป้งไม่ต้องหมักแป้งก็สามารถทำง่ายๆได้ที่บ้านแล้วค่ะ และที่สำคัญสูตรนี้น้ำจิ้มอร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ